สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำการแสดงรูปภาพนะครับ ก่อนที่จะทำการอัปโหลดแบบหลายภาพนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันครับ ก่อนที่จะไปแสดงหลายภาพ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันแบบภาพเดียวกันก่อนนะครับ โดยที่เรามีนะครับ input สำหรับอัปโหลดไฟล์นะครับ จากนั้นนะครับผมจะทำการสร้างแท็กขึ้นมาตัวหนึ่งเพื่อจะแสดงภาพตรงนี้เลย ก็คือตั้งชื่อว่า output นะครับ id นะครับมีค่าเท่ากับ result นะครับ อันนี้ก็กำหนดค่า id ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เป็นแท็กสำหรับแสดงภาพต่อจากนะครับ ต่อจากตัวนี้ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่เป็น id ตรงนี้เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเมื่อมีการอัปโหลดภาพนะครับ เราก็นะครับสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ let my file นะครับ สร้างตัวแปรชื่อว่า my file มีค่าเท่ากับนะครับ document นะครับ document get นะครับ element by id นะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บขึ้นมา เสร็จแล้วก็ copy id ของนะครับตัวอัปโหลดเนี้ยใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับ my file dot add event นะครับ event listener นะครับ dot event listener แล้วก็นะครับเมื่อมีการ change นะครับ c h a n g e นะครับ change มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็ใส่คอมมาเข้าไปนะครับ แล้วก็ระบุฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ผมก็จะเป็น e เท่ากับนะครับ e เท่ากับมากกว่าแบบนี้เป็นฟังก์ชันปีกาเปิดปิดแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ console log อีกครั้งหนึ่งนะครับ console log นะครับ ดูค่า e นะครับว่าเมื่อมีการ change แล้วได้ค่า e อะไรมานะครับ ก็บันทึกไว้ก่อน จากนั้นมา refresh โค้ดของเราดูนะครับ เสร็จแล้วเลือกไฟล์ดูครับ แล้วก็ลองเลือกภาพสักหนึ่งภาพกด Open ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ log ขึ้นมาตรงนี้นะครับ Event นะครับ คลิกไปที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ไปที่นะครับ Target นะครับ คลิกไปที่ Target นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงไฟล์นะครับเนี่ยคลิกตรงไฟล์นี้นะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับ target มันคือไฟล์ files แล้วก็ศูนย์นะครับ array ศูนย์นะครับ จะเห็นไฟล์ตัวนี้ที่เราอัปโหลดขึ้นมาตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ สเต็ปนี้ถูกต้องเรียบร้อยนะครับ พอเราได้ไฟล์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ สเต็ปต่อไปนะครับ เราก็นะครับสร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งเนาะนะครับ ก็ let file นะครับ มีค่าเท่ากับ my file อ่า my file ที่เราเห็นแล้วเมื่อกี้ dot file es นะครับ dot file es ตัวนี้แล้วก็ ray ศูนย์นะครับ เอาค่าที่ได้นะครับ ใส่เข้าไปในตัวแปรชื่อว่าไฟล์นะครับ เสร็จแล้วเราก็นะครับทำการสร้างตัวแปรขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ let อีกนะครับตั้งชื่อว่า reader นะครับ ให้ reader เนี่ยไปอ่านไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ มีค่าเท่ากับ new file ตัวนี้ต้องเป็นตัวใหญ่นะครับ ตัว F ต้องใหญ่ แล้วก็ reader นะฮะแบบนี้นะครับ reader วงเล็บเปิดปิด ให้นะครับตัวแปร reader เนี่ยมีค่าเท่ากับ new file reader นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้ reader ตัวนี้นะครับ dot add event listener นะครับ ดักดูเหตุการณ์เมื่อมีการโหลดทีนี้นะครับ ไม่มีการโหลดไฟล์นะครับ เราก็จะให้ไปทำฟังก์ชันใส่เข้ามาลงไปก่อนนะครับเขียนฟังก์ชันแบบสั้นๆ ก็คือวงเล็บเท่ากับมากกว่านะครับปีกาเปิดปิดข้อ enter อย่างเงี้ยนะครับให้ไปทำฟังก์ชันนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ reader เนี่ยนะครับให้ reader เนี่ยทำการนะครับอ่านนะครับ ยู อาร์ แอล ออกมานะครับก็คือ read as นะครับ data ยู อาร์ แอล นะครับตัวใหญ่หมด ยู อาร์ แอล แบบนี้นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิด แล้วก็เอาตัวแปรไฟล์เนี่ยนะครับมาใส่ในวงเล็บนี้นะครับ ให้ไปอ่านค่าออกมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเช็ค console log ตรงนี้ดูนะครับยกตรงนี้มา x มา มาเช็คตรงนี้นะครับว่า console log reader เนี่ยนะครับ reader ที่อ่านได้เนี่ย dot result นะครับค่าที่ได้เนี่ยมันจะต้องได้เป็น reader dot result นี่ก็จะต้องได้เป็น ยู อาร์ แอล ของไฟล์รูปภาพนั้นออกมานะครับ แล้วก็บันทึกดูครับ พอบันทึกเสร็จเราลองมา refresh ดูครับมันจะได้มาจริงไหมนะครับ แล้วก็กดเลือกไฟล์ครับกดรูปภาพหนึ่งภาพปึ้งอ่าเนี่ยครับก็จะได้ ยู อาร์ แอล แบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเรากดปุ่มคัดลอกตัวนี้ไปนะครับ แล้วเอาไปวางก็คือเราจะได้ภาพนั้นขึ้นมาทันทีอ่าทีนี้พอเราได้ภาพแบบนี้เสร็จนะครับ เราจะเอามาแสดงยังไง หลังจากที่โหลดมาแล้วอ่าเราจะให้มาแสดงอยู่ใน output ตัวนี้ยังไงนี่นะครับ เราก็จะมาใส่คำสั่งตรงนี้แหละจุดนี้แหละนะครับอ่าหลังจากที่ add event ตัวนี้นะครับ เราก็จะ let นะครับ div นะครับ เราจะสร้าง div ขึ้นมานะครับ มีค่าเท่ากับนะครับเอ่อ Create อ่า document นะครับ ต้อง document ก่อน document dot create c r e a t e นะครับ document dot create element นะให้มันสร้าง element ขึ้นมา element นะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บขึ้นมา แล้วก็นะครับ ให้ element นั้นมีชื่อว่า div นะให้สร้าง element ชื่อว่า div จากนั้นนะครับให้ div ตัวนี้นะครับ ตัวแปร div ตัวนี้นะครับ dot inner นะ inner ข้างในนะครับ html นะครับ เราจะใส่เข้าไปใน div เนี่ย เราจะเอารูปภาพใส่เข้าไปยังไงนะครับ div dot inner html มีค่าเท่ากับนะครับ เราจะใส่รูปภาพเข้าไปนะครับ จากนั้นกดปุ่ม alternate เก้าสิบหก นะครับ มันจะได้เครื่องหมายแบบนี้นะครับ alternate เก้าสิบหก อย่างเงี้ยนะครับ เขาเรียก bracket หรืออะไรนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับ แต่ไม่ใช่ตัวเครื่องหมาย single quote นะครับ มันจะเป็นเอียงๆนะครับในภาษา Java นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็พิมพ์แท็ก image เข้าไปธรรมดานะครับ img นะครับวรรค src อย่างเงี้ยนะครับอ่ะพิมพ์แบบนี้ข้างในนี้นะครับ แล้วก็นะครับมีค่าเท่ากับอย่างเงี้ยนะครับ double quote อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย string เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็เครื่องหมายปีกาเข้าไปนะครับ อันนี้คือเป็นการอ้างถึงรูปภาพนะครับ และเราก็เอาค่า reader นะครับที่เราอ่านเมื่อกี้ใส่เข้าไปนะครับ reader dot result นะครับที่มันเป็นลิงก์อยู่รูปภาพเมื่อกี้นะครับ result sult แบบนี้นะครับ reader result ให้แสดงรูปภาพจาก ยู อาร์ แอล นี้นะครับ เสร็จแล้วก็อาจจะให้กำหนดขนาดด้วยเนาะ width นะ width w i d t h นะครับมีค่าเท่ากับ double quote นะหนึ่งร้อยห้าสิบ พิกเซลอ่าสมมติว่ากำหนดแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ พิกเซลนะครับไม่ต้องให้ภาพใหญ่มากนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ให้นะครับให้ output ตัวนี้นะครับตรงบรรทัดที่ แปด นี้นะครับ ให้ output ตัวนี้ dot นะครับ append นะ append ก็คือเพิ่มเข้าไปเนาะนะครับ append child ครับ c h I L D append child ก็เปิดวงเล็บนะครับ แล้วก็ div นะให้สร้าง div ขึ้นมาแล้วก็เอาภาพใส่เข้าไปใน div นะตรงตำแหน่ง output นี่แหละนะครับเนี่ยอันนี้คือหนึ่งภาพก่อนนะครับ บันทึกครับ บันทึกไม่สำเร็จบันทึกอีกครั้งหนึ่งอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าบันทึกไม่สำเร็จได้แล้วนะครับน่าจะเป็นกับอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วทีนี้เราจะมาลองเช็คดูนะครับว่าถ้าเราเลือกไฟล์นะครับมันจะต้องแสดงภาพหนึ่งไฟล์ก่อนนะครับตามตัวอย่าง โชว์ไหม output is not defined อ้าวมาผิดตรงไหน อ๋อนะครับตรงนี้นะครับ output แต่เรายังไม่ได้นะครับสร้างตัวแปรมารองรับเลยนะครับโอเคนะครับเราก็มาเพิ่มนะครับ ตรงนี้นะครับ let output ขึ้นมานะ let output มีค่าเท่ากับนะครับ document dot นะครับ get element by id อ่าตรงนี้มาเลยนะครับ dot get element by id แล้วก็นะครับ id ก็คือ result นะครับ อ่าเอา result มาใส่ตรงนี้นะครับเอามาเก็บไว้ในตัวแปร output นะครับแล้วก็ output ค่อยแสดงภาพออกมาโอเคบันทึกอีกครั้งหนึ่งครับ บันทึกเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามา refresh ดูซินะครับจะเห็นภาพไหมนะครับภาพเดียวก่อนนะครับเลือกไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกมาอ่าเรียบร้อยนะครับก็โชว์ภาพหนึ่งภาพเรียบร้อยนะครับอันนี้คือทบทวนเรื่องเดิมก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการหลายภาพทำยังไงนะครับอ่าเราจะมาเริ่มจากบรรทัดที่เจ็ดนะครับตรงนี้นะครับให้ อ่าเพิ่มเป็น multiple นะครับ multiple ก็คือการอัปโหลดได้หลายไฟล์ นะครับ จากนั้นนะครับจากนั้นเราก็นะครับ my file นี่เหมือนเดิม output เหมือนเดิมนะครับ my file add event เหมือนเดิมอ่าทีนี้นะครับบรรทัดที่สิบสี่ไฟล์เนี่ยเดิมเราเป็นไฟล์เดียวนะครับเดี๋ยวเราจะเพิ่มตัว s เข้าไปนะครับเป็นหลายไฟล์นะครับ มีค่าเท่ากับนะครับเดี๋ยวตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นค่า e นะครับ e dot target อ่า target dot file นะครับ f l i e s นะครับ เป็นการดึงค่าจาก target มาหลายๆไฟล์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการวนลูปนะครับอ่าขึ้นบรรทัดใหม่นะครับเราก็จะใช้ for loop นะครับ for วงเล็บเปิดปิด นะครับปีกาเปิดปิดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะลูปมาจนนะครับมาจนถึง ตรง นี้นะครับเอาปีกาตัวนี้ออกมาจากตรงนี้นะครับ Ctrl X นะครับ แล้วก็เอามาใส่นะครับ ต่อจาก reader นะครับบนลูปตรงนี้มา Ctrl V นะมาปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็สร้างตัวแปรในวงเล็บ for ขึ้นมา let นะครับ i มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ semicolon นะฮะ ถ้า i นะครับน้อยกว่า ไฟล์ นะครับ ไฟล์ตัวนี้ dot length leng นะครับ th นะครับ leng leng Th length นะครับ semicolon นะครับ ก็ให้ i บวกบวกอ้าว i บวกบวกนะให้เพิ่มค่า i นะครับ อันนี้เป็นคำสั่งวน loop for นะครับ i ศูนย์ i น้อยกว่าไฟล์นะครับ dot length i บวกบวกนะครับแต่ละรอบนะครับ จากนั้นเราก็ให้ reader นะครับไปโหลดไฟล์มาเหมือนเดิมนะครับ และเราก็นะครับจะเพิ่มคำสั่งเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ let นะครับอ่าสว่า let pic ก็แล้วกันนะครับ เป็นรูปภาพนะครับ มีค่าเท่ากับ e dot target นะครับภาพแต่ละภาพนะครับ มีค่าเท่ากับ e dot target เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการเอาภาพมาแสดงนะครับ ในแต่ละ div นะวนลูปให้ไปครบทุกภาพ แล้วก็เวลา reader ก็ไป read จากไฟล์ที่มี s ตัวนี้นะครับ ก็คือใส่ s เข้าไป ตามด้วยนะครับการจำนวนภาพก็คือ i นะครับ i ที่เราวนลูปเข้าไปนี่แหละนะครับก็มีกี่ภาพก็ให้มันโชว์มานะครับ ก็กดบันทึกครับ กดบันทึกเสร็จก็มาเช็คผลลัพธ์ครับนะครับว่ามันจะแสดงแบบ multiple นะหลาย ๆ ภาพได้ไหมก็เลือกไฟล์นะครับ ก็ไปหาหลาย ๆ ภาพมาก็แล้วกันนะครับอ่าสมมติว่ามีภาพ หนึ่ง ภาพ สอง ภาพ สาม ภาพ สี่อ่ามี สี่ ภาพนะครับ ก็กด Open เข้ามาปึ้งอ่าเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับก็จะโชว์ทั้งหมด สี่ ไฟล์ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ไม่มี error นะครับอ่าไม่มี error นะครับ ก็นะครับโค้ดตามนี้เลยนะครับนี่นะครับสำหรับการทำอัปโหลดแบบ multiple file นะครับ แล้วก็สามารถแสดงภาพย่อนะครับ สภาพย่อในหน้าเว็บได้ด้วยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ยังไงก็ไปลองศึกษาโค้ดแล้วก็ลองเขียนตามดูนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ